เอาแยกย้ายดีกว่าเพื่อนกลับบ้านดีกว่า
เออ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
เหี้ย
พวกมึงเคยได้ยินแบบ เรื่องผีในตึกที่เราเรียนนะ
เชี่ย
ว่าแม่งไม่มีจริงหรอกเหี้ยแต่แม่งน่าลองว่ะ
มึงนะ
เออ
กูลืมของอยู่บนบันไดเบลกูวะ
ไปดิเพื่อน
เอาดิ
ลองดูวะ
เออไป
กูว่ามันมีวะทีเนี้ย
ไม่มีหรอกเวอร์
ไม่น่ามีหรอกเหี้ย ไม่มีของหรือเปล่า
กูได้ยินผู้รุ่นพี่แม่งพูดกันในเรื่องแบบว่า แบบไม่
แม่งชอบฝอยเหี้ยรุ่นพี่อะ
หยิบของแล้วมีการบอกว่าไม่ให้แบบว่าขึ้นตึกหลัง6 โมงอะไรอย่างเงี้ย มาดินะกี่โมงวะ มาเลยเนี่ยพอดีเลยสัตว์เกือบทุ่ม
เออ
จัดมันหน่อยนะ
เอาจริงถ้าแม่งมีกูอยากเจอเลยไอ้เหี้ยผีแม่งเป็นผู้หญิงนะแบบว่า
อืม <laughs>
โอ้ยเหี้ยลิ้นพังอีก
เดินขึ้นก่อนเพื่อน
เออว่ะ
บันไดก็มี
ขึ้นหลังก็ได้ปะ เฮ้ย กูเคยเห็นนะเว้ยพี่เขาบอกว่าบันไดข้างหลังมันน่ากลัวไม่ชอบมีคนมายืนมองยืนอะไร อยากเจอว่ะ
ที่
มาดูวะ
ฮะ
ลุยเด้
มาดิ
อะไรวะ
ไหนวะ มันก็น่ากลัวอยู่เลยแต่ก็ไม่เห็นจะมีเหี้ยอะไรเลย
ปล่อยพวกรุ่นพี่อ่ะ
เฮ้ยเชี่ย
เหี้ยอะไรของมึง
อะไรมึงเนี่ยไอ้สัส
ใครยืนเชี่ยวะเนี่ย
ไหน
มีออกไปว่ะต้น
วะอุ้ย
ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
เย็ดแก มีประตูปิดด้วยสัตว์
รุ่นพี่แม่งแกล้งวะ
ลมแรงจ่อ มีเหี้ยหรอไป เอาของเลยว่ะ กูอยากเจอจริง
เฮ้ย ใครเล่นอะไรวะ
อะไรของมึง อะไรวะ ไอ้ด้ามาดูดิ
ใครเขาชะโงกหน้าวะ
ไหนจะง่วงหน้า
มีหรอไอ้เหี้ย
ไหนมึง มึงเดินมาดู
มึงหลอกอะไรเนี่ยไอ้ต้าไอ้เหี้ย
เอามึงเดินมาดูไอ้ต้ามึงเดินมาดูใช่ว่าไงว่าอย่างเงี้ยนะ
เออว่ะไอ้เหี้ย
เชี่ย
อาจัดเลยสัตว์ว่าขึ้นแมวของเนี่ย
ไป
เหี้ยตาแม่งหลอนไปเองไอ้เหี้ย
มึงเล่นเยอะ
กูเล่นแปลกๆนะเว้ย
มึงเสพมาเปล่าก่อนมาเนี่ย
มึงเล่นเยอะไอ้ต้า ถึงแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเสี้ยนเหรอ
มีอะไรวะตึกเนี่ย
แม่งชิวจัดเลย เฮ้ยเดี๋ยวกูสูบบุหรี่นะเว้ย
เจ๊เพื่อน
เราอยู่ตรงนี้ละ
เดี๋ยวกูเดินไปเอาของแป๊บเดียว ตามมาดิ
ของอยู่ไหนวะ
ของไอ้แกเปิด ลองเนี่ยหยิบไป
อะไร
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เชี่ยอะไรวะน่ะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ด้า
เอ้าไอ้ด้า ไอ้เหี้ยกูว่ารีบลงจากสิ่งนี้ก่อนแป๊บนึงนะ
หายด้าก่อนเมื่อกี้มึงเจออะไร
ไม่รู้ไอ้เหี้ย ไม่รู้ใครแม่งแกล้งวะไอ้ด้ามึงแกล้งปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ด้า
ด้า มึงแกล้งปะเนี่ย เชี่ยเหรอภาพกูหลอนปะวะแป๊บนึงลงไปหาด้า ห้องหนึ่งปะวะเออเราเจอได้ ไหนวะด้า ด้า เอา
เ
นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ยไปดิเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ด้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยประตูเฮ้ย
ไอ้เชี่ย เฮ้ย
สัตว์เป็นไรวะ
ไม่รู้เปิดไม่ออกนี่ได้แล้วเร็ว เชี่ยอะไรนะเนี่ยเหมือนกูวะ
เชี่ย
ไอ้สัตว์อย่าเพิ่งนะแม่งเล่นอยู่แล้วแม่ไอ้ด้าหาย
หายด้าไอ้เชี่ยด้าหายไปไหนอะ
ด้า
ไม่น่าลองเลยเฮ้ย
มึงเห็นกูปะ
เห็น คืออะไรวะ
แม่งมีจริงๆเหรอวะ
เออ
แล้วหนึ่งเข้ามาดูหน่อยดิ อันนี้ที่มึงไม่เอาเปิดไฟเลยวะ เชี่ยน่ากลัว
เชี่ย
ที่มึงเห็นกูใช่ปะ
เออ
ไอ้ยี่มึงเห็นกูใช่ปะ
ใช่
ไอ้เหี้ย แล้วพี่แม่งพูดจริงเหรอวะ มึงนะ เออได้ไม่ได้อยู่หรอก
มันอยู่ไหนวะ
แป๊บนึง ที่ด้ามันแกล้งเหรอวะ ไม่หรือที่ด้ามันแกล้งเราไว้
เออ
เดี๋ยวเจอแม่งงั้นก่อนจะไม่ถามแม่ง
หลอกอีกแล้วเป็นไรวะ
รีบหาแม่งก่อนตอนนี้
เออ
เข้ามาดูดิ ไม่ได้อยู่วะ ดาเพื่อน
เชี่ย
ดาเพื่อน
นั่นไง
ไหนวะเออวะไปดิรีบไปหาแม่งดิ ไปถามแม่งดิสักถ้าแม่งแกล้งแม่ง ได้เหี้ยอยู่เห็นเหี้ยอะไรไม่รู้
โอ้
ด้า
ตา
เป็นไรวะไอ้เหี้ยลงมาก่อนก็ไม่บอกกู ที่กูเจอเหี้ยอะไรไม่รู้ ได้ได้
ด้า
ได้